เตือนไว้ก่อนว่าใครที่กำลังทานข้าว หรือมีกิจกรรมเกี่ยวกับการกินก็ขอให้หยุด เล่าเข้าตาเราจะมาเล่าในหัวข้อประสบการณ์อุจจี
เย้
ปืดหันมามองกอ ไอสัตว์กูไม่ได้ตดนะจ๊ะ
แล้วมันก็ไม่ลงเลยน้องบอยก็เชี่ยทำไงก็ไม่ลง เดี๋ยวเจ๊จะเอาตะเกียบเข้าไปให้
ตะเกียบมิชลินนะมึง
กูเกือบกินไปแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
คลิปนี้อะไรเนี่ย
อุบาทหนัก
ฟังแล้วจะอ้วก พี่น้องวสีสวัสดีจ้า
เย้
อ่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ทุกคนก็สดใสร่าเริง
เพราะนี่คือรายการ
พี่น้องป
เล่า
.สี่ สวัสดี
เล่าไง เพราะนี่คือรายการ
เล่าเข้าตาโอ้โหมามาอย่างไรมาแรงมาเลยแรงมาเลยจะอะไรกันนักกันหนามามามาพูดมา
เล่าเข้าตา
แย่งกันหมด
ไม่ทำเลยหลังๆ
เดี๋ยววันนี้นายประตูก็จะมาโชว์โชว์รับลูกบอล
วันนี้เล่าเข้าตาหัวข้อเป็นอะไรจิ๋ว
วันนี้เล่าเข้าตาเราจะมาเล่าในหัวข้อประสบการณ์อุจจี
เย้
อุจจี้ก็คืออุจจาระ
เอออุจจาระนั่นแหละแต่ว่า
พอพูดอุจจาระแล้วดูอีเลยแต่พูดคำว่าขี้ยังดูน่ารักกว่า
โอเค
อยากจะพูดว่าอะไร อึหรือเปล่า ขี้หรือเปล่า
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย
ก็ ใช่ก็คือให้เล่าเรื่องเกี่ยวกับขี้ก็เตือนไว้ก่อนว่าใครที่กำลังทานข้าวหรือมีกิจกรรมเกี่ยวกับการกินก็ขอให้หยุด
อ่า
อืม
นะตอนนี้
หยุดกินหรือหยุดดู
แต่
หยุดกิน <laughs> ให้ดูเราก่อน
แต่เราจะพูดพยายามพูดเป็นคำว่าอุจจี้โอเค
อ่าอุจี้โอเค
คำเตือน คลิปนี้อย่าดูตอนกินข้าว เพราะเราจะพูดเรื่องขี้ แต่ถ้าอยากจะกินขี้ก็ดูตอนกินขี้ก็ได้ <laughs> มีความสุขในการกินขี้นะครับ
คุณกับขี้นี่ผูกพันกันยังไง
จิ๋วพูดว่าอุจจี
อุจี้คุณกับอุจี้นี่ผูกพันกันยังไง
้
ผมกับอุจจี้ก็เรียกว่ามีความสัมพันธ์แบบหนักหน่วงยาวนาน อันนี้เป็นอุจจี้ร้ายที่ร้ายไปก่อนนั้นคือไม่ใช่อุจจี้เราด้วยซ้ำ ตอนนั้นประมาณปสามปสี่มั้งก็เป็นเด็กอ้วนคนหนึ่งใช่ป่ะก็ก็ไปที่ห้างห้างชื่อว่าลีการ์เด้นถ้าใครคนหาดใหญ่แล้วดูดูนี้อยู่นะถ้าน้องๆเป็นเด็กๆนะน้องๆจะไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าลีการ์เด้นสมัยก่อนนะโอ้โหเดินเบียดกันอะ
คึกคักมาก
คึกคักมาก
เออ
คือสยามเลยอะตรงนั้นอะสยามของหาดใหญ่อะ
เออ
สยามชาวใต้
เออ คนแน่นมากแล้ววันนั้นกอก็ไปกอเนี่ยคือบ้านเราเป็นบ้านที่ไม่ค่อยอุจจี้ข้างนอกอยู่แล้ว
เออ
อ่า
แต่วันนั้นมันไม่ไหวจริงๆมันไม่ไหวถึงขนาดว่าจริงๆแล้วอ่ะลีการ์เด้นกับบ้านเราอ่ะเดินกันถึงด้วยซ้ำนะแต่เดินไปไม่ถึงอีกแล้วอ่ะวันนั้นอ่ะ มันเป็นมันเดินไม่ได้แล้วมันต้องเอาที่ลีการ์เด้นนี่แหละคนเยอะมากก็ก็ยืนรอยืนรอคิวแล้วมันก็แบบไอ้เชี่ยมันไม่ไม่ถึงสักทีเว้ยยืนรออยู่นานมากอยู่ๆก็มีห้องนึงออกมาออกมาหน้าเขินๆแล้วมันก็ออกมามันก็รีบรีบไปเลยอะ
อืม อืม
แล้วแบบก็เดิน
อืม
ไม่ล้างมงล้างมือเลยอืม
พืดกอไปก็เฮ้ยอะไรวะมันก็จะมีเด็กเหมือนกออีกคนนึงก็รออยู่เหมือนกันรออยู่มันคิวกอแล้วกอก็เข้าไปเข้าไปปุ๊บกอก็ล็อกประตูปุ๊บกอก็เจอชักโครกมันปิดเอาไว้
อืม อืม อ่า
อืม
กอก็โอเคถึงตากูกูก็ถอดถอดถอดแล้วก็เขาเปิดออกมา โอ้โห
ทำไมกินอะไรวะ
เออมันเยอะมากเลยอะอะไรขนาดนี้วะแล้วไอ้เหี้ยนั่นทำไมมึงไม่กดวะแล้วกอก็โอเคปิด
เออ อืม
กด เปิดมา เท่าเดิม
รู้แล้ว รู้แล้วทำไมมันรีบออกไปเฮีย
ไม่มีอะไรหายไม่มีอะไรหายไปเลยก็ก็ทำยังไงดีวะ
ของ
คือไอ้เหี้ยเสือกเสือกถอดกางเกงก่อนอะ
ของ
คือถ้าเกิดเราเข้ามาแล้วเราเปิดก่อนแล้วเราปิดแล้วเราออกมาเลยอะไอ้ผอมไอ้ผอมคนต่อมามันจะได้รู้ไงว่าอ๋อไม่ใช่ของกู แต่กูเสือกว่าทำขยุกขยิกอยู่ตั้งนานแล้วไงตอนนั้นก็เด็กก็
มันกลายเป็นของเรา
ตอนเด็กก็ไม่รู้จะออกไปบอกไอ้คนนั้นยังไงว่าแบบอ๋อไม่ใช่เราอะไรอย่างเงี้ยไอ้เด็กนั่นก็ไม่มีวิจารณญาณพอที่จะเชื่อกูหรอกเพราะว่าเพราะกูเพิ่งออกมาปิดแล้วกดอีกก็กดอยู่อย่างนั้นอ่ะไม่ออกสุดท้ายก็เปิดประตูเดินออกมาแล้วก็มองหน้าไอ้เด็กผอมคนถัดมา
เออ เออ
แล้วก็นายนายมันมันไม่มันอันนี้มัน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 ไม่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 ใช่ของเรามันเข้าเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ไอ้นั่นก็
รู้เลยของนาย
เออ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 ไม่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 ใช่ของนายหรอกไม่ใช่ของนายหรอกโอเคโอเคโอเค
ทำแบบที่ก้อชอบทำ
โอเคอุจจี้ลาย
น้องควายแล้วกัน
อ่ะ
สดสดร้อนร้อน
อ่ะ
อุจี้ร้ายร้ายมากทำให้เสียเวลาไปหนึ่งชั่วโมง
ร้ายที่ลำไส้มึงอะ
และเป็นของใคร
ของผม ไปฮ่องกงห้าวัน
อืม
ไม่ไม่อุจจี้เลย
อืม
น้องมันไม่ได้อุจจี้เลยจนวันที่
อืม
เหมือนจะแปลกนะแต่ทำทุกครั้ง ห้าวันหกวันเจ็ดวันนี่คือสถิติเขา
คือเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยอุจี้
น้องวายกับมิซาเอะ
เออ
แม่ชินจังนี้เทียบเคียงกันว่าเรื่องของ
อืม
เออ
การไม่อุจี้
เออ
อืม
แล้วก็วันนั้นไปฮ่องกงเป็นวันที่สี่ละกินผักน้อยกินผลไม้ก็น้อยมากกินน้ำก็น้อย
ฮ่องกงเนี่ยหาผักกินยากอยู่แล้ว
เออใช่
เออ จากที่อึยากอยู่แล้วก็ยิ่งยากเข้าไปอีกจนวันที่สี่เนี่ยเดินอยู่ก็รู้สึกว่ามันมามีการก่อตัวใหญ่เลยรู้เลยว่าใหญ่ใหญ่
อืม มา คือสัมผัสได้เลยว่าลำไส้ใหญ่เนี่ยขยายตัว
แบบย่อยแน่นอนก็เลยรีบไปเข้าห้องน้ำอุ้ยห้องน้ำไม่ค่อยมีคนก็โอเคนั่ง จุดจุดโอ้โหอุจจี้ออกมาอย่างเยอะมากเลยเยอะปกติน้องปอยจะเป็นคนที่เวลาอุจจี้จะกดไปด้วยก็คือสมมติอึออกมาก้อนหนึ่งก็จะกดเลยอะไรอย่างเงี้ยวันนั้นก็ทำเหมือนเดิมนี่แหละแต่พออึเสร็จโอเคลุกขึ้นเช็ดเรียบร้อยมองลงไปอ้าว
อืม
มีก้อนใหญ่อยู่ก้อนหนึ่ง
ไม่ใช่ก้อนเท่านี้ก้อนเท่านี้
อยู่ มันมีก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งที่มันนอนอยู่ในโถ
คือคือนี่นี่นี่คือนี่คือโถ
อ่า
แล้วมันก็จะเล็กลงไปเรื่อยๆแล้วก้อนนั้นมันเป็นยังไง
ใช่
คือว่ามันมันโดนมันถึงมันถึงไหม
มันอยู่ในในน้ำเนี่ยเราก็อยู่ตรงเนี้ยเนี่ยดูรูปไหมมีรูป
จริงปะเนี่ย ว่าปะเนี่ย
ถ่ายให้เจ้าดูเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ไว้
เซนเซอร์มา
อ๋อ
ระบายสีไว้เนี่ยอันเนี้ยอันนี้คือคือคอหาดอะเรียกว่าคอหาดแล้วแล้วเนี่ยเนี่ยมันเต็มเลย
เออ
จิ๋ว
อะ
เออ
จิ๋วเอาถังข้างหลังมาอันนั้นคอห่านนะ
เนี่ยแหละ นี่แหละ นี่คืออุจจี้ของเรา
แล้วทำไมมันไม่ลงอ่ะ
เออจริงๆถ้ามันอยู่ในคอห่านมันก็ควรจะลงนี่
เออ
นั่นแหละผมก็สงสัยที่พวกท่านสงสัยนั่นแหละคือระหว่างทางแล้วว่าก็เอ้ยกูก็กดไปแล้วเนี่ยลองกดอีกที ภาพที่เห็นนะ คือมันอย่างเงี้ย แล้วน้ำน้ำไหลผ่านเฉยๆอะ
ไม่มีเซนลุ้นเลข
ไม่มีเศษไม่ขยับเลยแบบนิ่งมากแล้วก็น้องปอยก็เฮียแล้วมันกลับมาอีกแล้วเหตุการณ์นี้คือน้องปอยมีเหตุการณ์แบบนี้บ่อยเฮียทำไงดีว่ามันไม่ออกเลยก็เลยไลน์บอกคนข้างนอกเออ
อ่า
ไลน์หาเจ๊
เออ
เจ๊แบบเหมือนเล่นโทรศัพท์แล้วเจ๊ก็เออแบบจิ๋วมันก็นานเหมือนกันแบบไม่ออกมาสักทีเจ๊ก็เลยเข้าไปดูในไลน์แล้วจิ๋วก็ไลน์มาว่ามันไม่ลง
แล้วมีคนต่อคิวจิ๋วป่ะ
ตอนแรกยังไม่มีแล้วพอเสร็จน้องบอยก็ได้ยินเสียงคนเริ่มเข้าออกเยอะเรื่อยๆใช่ปะแล้วมันก็ไม่ลงเลยน้องบอยก็เชี่ยทำไงก็ไม่ลงแล้วเสร็จเจ๊ปามก็เป็นนางฟ้า
คือโถในห้องน้ำหญิงอ่ะมันจะมีแบบระบบเซ็นเซอร์ติดอยู่ข้างๆกับอันนึงที่มัน flush ข้างบนอ่ะคือถ้ากดอันข้างบนอ่ะมันจะไหลแรงเออมันจะแรงกว่าแต่
ยิ่งใหญ่
auto อ่ะมันแบบเบา
เออแล้วน้องบอยก็แบบเฮ้ยเพิ่งเห็นว่ามี วูบ
ก็ไปสู้อนุภาค
เหมือนเดิมไอ้เหี้ย
ไม่สู้
จนผ่านไปแล้วสิบนาทียี่สิบนาทีก็เลยบอกจะบอกว่าทำไงดีว่ามันไม่ลงเลยแล้วมาก็เลยบอกให้ปิดฝาแล้ววิ่งออกมาเลย
ทำเหมือนไอ้เหี้ย
จะ น้องบอยบอกจะบ้าเหรอเขาก็รู้หมดว่าคนไทยขี้ไม่กดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเสร็จทำไงดีวะแล้วเจ๊ปาก็ลองเข้ามาในห้องน้ำเจ๊ปาบอกว่าคนต่อคิวเยอะมากแบบล้น
เออ
มันเยอะขนาดไหนรู้ไหมเดี๋ยวเรามาเปิดรูปให้ดู
ออกมาเลย
คือตอนแรกอ่ะมันไม่มีคนเลยเว้ยแล้วแบบพอจิ๋วมันไลน์มา
ตอนคนเลย
มันเหมือนแบบเหมือนทัวร์จีนมาลงอ่ะ มาแบบเยอะมากคราวนี้คือหน้าห้องน้ำนะข้างในมันมีห้องน้ำสองห้องใช่ไหมคนจะต่อมาถึงตรงเนี้ย
โอ้โห
เออ
มันมีสองห้องเองเหรอห้องน้ำมีสองแถว
ไม่มันแบบเหมือนสองสองห้องใหญ่อ่ะเออเออ
เออ เออนั่นแหละแล้วเสร็จน้องบอยก็เออทำไงดีวะจนเจ๊ปามนางฟ้าอีกครั้งเดี๋ยวเจ๊จะเอาตะเกียบเข้าไปให้
แล้วตอนนั้นมันเป็นจังหวะเดียวกันกับกอแบบอยากกินเบียร์จัง กูว่าเดินไปหาเบียร์กินแล้วก็เจอร้านอาหารญี่ปุ่นร้านหนึ่งสั่งเบียร์สั่งปลาดิบมาก็ถ่ายรูปไปว่ารออยู่ที่นี่นะจ๊ะนั่งกินเบียร์จ้าเจ๊ปาล์มมันก็ดีใจวิ่งมาเลยเฮ้ยกอกอกอเขามีเขามีตะเกียบแบบ
อืม อืม
แบบแบบใช้แล้วทิ้งไหมอะแบบว่าเออเนี่ยเนี่ยน้องปาล์มจะมาเอาตะเกียบแล้วก็เล่าเรื่องไอ้จิ๋วให้ฟังว่าจิ๋วอยู่ในห้องน้ำก็อ๋อตะเกียบเหรอมีแต่แบบแบบที่เอาไปล้างแล้วก็เอามาใช้ต่อ
ตะเกียบไม้
แล้วก็จะเอาอันนี้ไปเหรอ
เราจะโดนข้อหารักทรัพย์เลยนะ
แล้วก็บอกเจ๊ว่าถ้าเอาอันนี้เขาฟ้องได้นะแบบ
เจ๊ปาเลยไปซื้อตะเกียบที่ร้าน
มาร์คนูโดลเป็นร้าน
เออ
มิชลิน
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 ตะเกียบมิชลินนะมึง คือพอจิ๋วอะมันไลน์มาว่าแบบเออเนี่ยมันกดไม่ลงน้องปามก็แบบเออจิ๋วช่วยถ่ายรูปมาให้หน่อยแบบจะวิเคราะห์เป็น consult อยู่แล้วแล้วต้องหาทางออก
วิเคราะห์ความเสี่ยง
ใช่ก็แบบไอจิ๋วส่งรูปนี้มา
มันก็ดูน่าจะลงนะ
เออก็ดูเฮ้ยมันไม่ก็ไม่น่าอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยจิ๋วมันก็เนี่ยชาตินี้ยังไงก็จะไม่ออกไปแล้ว
เออ
ลงแทมกันไปเลยน้องปายจะนอนที่นี่ แล้วก็แบบเหมือนนึกขึ้นได้ว่าเออม้าเขาเคยบอกว่ามันมีเหตุการณ์ที่จิ๋วเคยเป็นแบบนี้ใช่ไหมแล้วม้าก็เอาเหมือนแบบอะไรไปเคลื่อนมันอะเอาเอาไม้ไปเลื่อนมันแล้วเจ๊ก็นึกขึ้นได้จิ๋วเจ๊มีปากกาอยู่แท่งหนึ่ง
อืม
เจ๊จะสละให้จิ๋วแล้วก็นึกขึ้นได้เออตะเกียบเราไปซื้อตะเกียบเออก็เลยไปหากอ
แล้วจะเอาเข้าไปผ่านคนที่ต่อแถวเยอะๆนะ
เจ๊ใส่กระเป๋าสะพายของเจ๊แล้วเจ๊ให้จิ๋วทั้งกระเป๋าไปเลย
อ่า คือจะไปยืนหน้าคนที่ต่อแถวเหรอ
มาเจ๊บาก็แทรกเข้ามาเอากระเป๋าให้ลงไปแล้วเจ๊ก็ออกไปเลย
เจ๊แทรกแล้วเจ๊รู้ไหมคือคนก็ต่อคิวอยู่นะเจ๊ก็แทรกแทรกจิ๋ว คือไม่รู้จิ๋วอยู่ห้องไหนแต่คือ
แล้วน้องไปก็ยื่นเท้าออกไปอยู่นี่อยู่นี่
ตรงนี้ก็มองกูจัง
อ่า
จิ๋วจิ๋ว จิ๋วอยู่ไหนโอเคให้ทั้งกระเป๋า
เอาพอน้องไว้ได้ตะเกียบมาแล้วน้องบอยก็เลยทำการแทง
มาสเตอร์เชฟเลย
โอเคจิ้มลงไปกดมือที่เดิม
มันยังไม่ไปอีกเหรอ
ไม่ไปเลย
เอาแล้วมึงไม่หั่นมันอ่ะ
มันไม่มีการแตกตัวอะไรอย่าง
ไม่
จริงเห
นี้เลย
ไม่หั่น
รอ
เดี๋ยวกันเดี๋ยว
แล้วก็ จิ้มจิ้ม
ได้อีกมื้อหนึ่ง
กูเกือบกินไปแล้วนี่ไอ้เหี้ยกูอยู่จะชั่วโมงนึงแล้วเอาวอเสร็จอุ้ยไม่ขยับเลยทำไงดีวะก็เลยทำการหั่นพอหั่นเสร็จก็ได้รู้ว่าอ๋อรูโถมันเล็กแล้วน้ำก็เบาด้วยมันก็เลยยิ่งไม่ลงเข้าไปใหญ่ก็เลยหั่นพอหั่นเสร็จเอาลงไปลงไปเสร็จหนึ่งส่วนสามแล้วโอเคก็บิ
โอ้โหมันมันมันทรงพลังจริงๆมันแข็งแกร่ง
ฟังแล้วจะอ้วก
สุดท้ายก็เลยต้องบี้บี้แล้วก็กดแล้วก็จบเรื่องนี้แล้วก็คิดว่าโหแม่งออกไปคนต้องเยอะแน่เลยน้องบอยก็เลยโชคดีมีหมวกอยู่ใบหนึ่งใส่หมวกปิดหน้าไปเลยกูเสือผมสีส้มอีกไอ้เหี้ย
อืม
ใส่หมวกปิดออกไปแล้วก็คิดว่าคอยไปล้างมือชั้นอื่นแล้วก็พุ่งตัวออกไปที่ประตูตรงประตูทางออกมีคนจีนสองคนยืนเนี่ยคุยกันแม่ลูกไอ้เนี่ย แล้วน้องบอยแบบ sorry แบบว่าแล้วแบบไม่ถอยอะกูกลางกูแหวก กูชนได้หมดเลยมือกูมีขี้เต็มเลยมึงเอาไว้ แล้วตอนที่ออกมาคนที่สวนเข้าอ่ะต่อจากเราอ่ะถอนหายใจอ่ะแบบ
ออกสักที
คือไม่รู้ว่าเขาถอนหายใจว่ามันเหม็นหรือเขาถอนหายใจว่าออกจากทีโอเค
แต่โดยรวมอยู่ในนั้นกี่นาที
หนึ่งชั่วโมงพอดี
<laughs> หนึ่งชั่วโมง
โอเค
เจ๊แต่เจ๊ไม่ค่อยมีประสบการณ์เยอะเท่าไหร่มีมีแค่เรื่องสองเรื่องอันเนี้ยตอนนั้นน่ะคือเป็น audit เป็น audit อ่ะมันต้องไปตรวจลูกค้าใช่ไหมคือเป็น audit ในที่นี้ก็คือแบบเหมือนเป็นคนที่แบบไปตรวจสอบบัญชีอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปที่บริษัทลูกค้า
อืม อืม
และอันเนี้ยก็คือไปตรวจโรงพยาบาลอ่ะก็ไปโรงพยาบาลแล้วก็เหมือนแบบด้วยความที่เป็นคนตรวจสอบกับลูกค้าอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบตึงๆกันอะไรอย่างเงี้ยเออ audit ก็จะแบบเป็นคนที่แบบน่าเกรงขามอะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมเออก็แบบปวดอึมากก็เลยแบบไปอึเจ๊เป็นคนที่อั้นไม่ได้ก็คือแบบอ่ะใส่ใส่เต็มที่กดปุ๊บ
อืมอืม อืม
น้ำก็ขึ้นมาในระดับที่สูงกว่าที่ควรจะเป็น
คือมันลงไปแล้ว
มันลงไปแล้วแล้วมันก็คือขึ้นมา
แล้วมันก็ สายน้ำไหลกลับ
ใช่พร้อมกับทั้งหมดทั้งมวล ขึ้นมาเฮียชิบหายทำไงดีวะแล้วแบบถ้ากดอีกอ่ะ
มันขึ้นมาอีก
มันต้องขึ้นอีกแน่ๆก็เลยแบบลองเอาสายฉีดอ่ะฉีดแบบฉีดเออฉีดอัดมันก็หืดขึ้นมาไอ้เหี้ยทำไงดีวะ
ฉีดอัด
ก็เลยแบบกดอีกทีนึงเสี่ยงแม่งออกมา
เสี่ยง
เฮ้ยออกมาเลยเหรอ
น้ำมันไหลออกมา
เฮ้ย
ตอนนั้นฉันแบบไอ้เหี้ยทำไงวะแบบอายก็อายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือแบบสุดท้ายเจ๊ก็เลยเจ๊ก็เลย
อุ้ยแย่กว่าเรื่องลงมาเยอะเลย
เจ๊เออแล้วเจ๊ก็แบบ
แล้วมันก็มาตรงรองเท้า
มันก็นองลงมาเว้ยแต่ว่ามันก็นองแบบไม่ได้เยอะมากแต่คือมันก็นองออกมาค่ะแล้วเจ๊ก็แบบทำไมมีพิษมีทั้งแบบพริกทั้งอะไร ก็เลยแบบยืนรอเออยืนรอแบบในห้องน้ำประมาณแบบครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณเนี้ยเออแบบเพื่อให้น้ำมันลงไปอะไรเงี้ยแต่แบบมันมันก็ลง
สภาพมันไม่ได้
คือสภาพมันไม่ได้เลยแล้วคือส่วนใหญ่มันเป็นน้ำก็เลยแบบปิดฝาปิดฝาเสร็จก็กั้นใจเปิดประตูออกไปเปิดประตูออกไปลูกค้ายืนอยู่
เอา
จริงเหรอ
ลูกค้ายืนอยู่
เหี้ยก็เศร้า
ก็เลยแบบพี่คะมันใช้ไม่ได้หรอแบบหนูไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่แบบตามแม่บ้านให้อะไรอย่างเงี้ยรู้ทั้งตึก รู้ทั้งตึกอันนี้ห้องนี้อุจี้ออดิต
เดินออกมาอ๋อดีดขี้โอ้ย
หมดการศักดิ์ศรีที่สะสมมากว่าแปดปี
คือถ้าฉี่ยังไม่เท่าไหร่แล้วแม่งเสือกเป็นอึไง
ใช่แล้วก็แบบสุดท้ายก็คือก็ต้องสารภาพเขาไปว่าเออของเราแต่แบบเออเนี่ยชักโครกมันเสียแบบหนูไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
โอเค
อุจี้ลาย
อุจี้หลาย
ออดิตขี้ล้น ตามบอย
อืม
ของปอยอ่ะเกิดไม่นานเหมือนกันคือไปฮ่องกงใช่ไหมแล้วก็ฮ่องกงอ่ะไม่ไม่มีสายฉีดตูดอ่าปกติเวลาไปประเทศที่ไม่มีสายฉีดตูดเนี่ยปอยจะพกไอ้อันนั้นไปเว้ยไอ้ที่ฉีดตูดของปอยเอง
อ่าพกพา
เออแล้วครั้งเนี้ยลืมเอาไปก็ต้องปรับตัวนะเออคนเรามันก็ต้องปรับตัว
อืมอืม อ่าอ่า
อืม
ประมาณวันที่สามตอนกลางคืนปวดท้องก็เข้าไปขี้
อืม
อืมอุจิ
เออถ้าเข้าไปขี้ก็ปกติไม่มีอะไร
อุจี้อุจี้
เออเออเออเข้าไปอุจจี้อุจจาระอุจจาระเสร็จก็
อุจี้
อุจจี้ คือห้องน้ำมันเป็นแบบโซนเนี้ยเป็นโซนอุจจี้ใช่ไหมแล้วก็โซนนี้เป็นโซนห้องน้ำ
อ่า
อืม
วิธีการจะล้างก้นเนี่ยก็คือก็ต้องลุกขึ้นมาแล้วก็เดินเข้าไป
อ่า อ่า
ล้างก้นตรงนี้แต่ก่อนที่ปอยจะนั่งอุจจี้เนี่ยคิดแล้วว่าปอยจะแปรงฟันในในที่อาบน้ำไม่วางแผน
อืม อืม อ๋อก็คือมีการวางแผนอ่ามีการวางแผน
ก็คือปอยก็เอาแปรงสีฟันเนี่ยไปวางไว้
อ่า อืม
ในห้องอาบน้ำก่อนแต่ห้องอาบน้ำมันไม่มีที่ตั้งเพราะว่ามันจะมีที่ตั้งอันอันนึงเล็กๆแต่ว่ามันมีพวกของอย่างอื่นอยู่ปอยก็ตั้งไว้บนที่เปิดเปิดปิดน้ำตั้งปั๊บ
อ่า อ่า อ่าอ่า อ๋อตรงเปิดปิดน้ำเลยเพราะว่าที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
ใช่ แล้วเสร็จจังหวะที่ปอยอุจี้เสร็จแล้วก็รีบเข้าไปเลยคือในห้องน้ำมันก็เป็นแนวยาวไงใช่ปะแล้วนี่ฝักบัวอยู่ทางนี้ใช่ไหมแล้วไอ้รูระบายน้ำอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม
อืม
ปอยก็เข้าไปแล้วก็หันหลังให้กับฝักบัวแล้ว
อ่ะสมมุติเจ๊เป็นฝักบัวใช่ไหม
เออ ปอยเข้าไปใช่ไหม
อ่า
เอาอันนี้มา
อ่า
แล้วก็หันหลังให้กับฝักบัวแล้วก็ล้างก้นแบบเต็มที่ที่สุดเท่าที่ใจจะทำได้ฉีดปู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 ดหันไปแปรงสีฟันตก
อ่า
ตกตอนไหน
ตกอยู่บนพื้นเหรอ
เออตกอยู่ตรงตรงตรงรูระบายน้ำเลยมันเป็นรูระบายน้ำแนวนอนอย่างเงี้ยอยู่นี่เลย ก็คือกั้นกั้นทุกอย่างเป็นที่มาของรูตูดสะอาดแต่แปรงสกปรก
แล้วปอยก็ร้องเพลงกีดกันด้วยแผ่นฟ้าใครจะยินดีจะฝ่าไป
ว่าแล้ววันนั้นปอยปากเหม็นขี้
แล้วบอยก็หยิบมันขึ้นมาเอามาล้างสบู่แล้วมาใช้ต่อ
ทำไมไม่เปลี่ยนใหม่อ่ะ
ไม่รู้กัน ไม่รู้เหมือนกัน
เขาเขามีให้ด้วยนะเขามีแปรงสีฟันให้
อีปากเหม็นขี้
นั่นแหละ
อี ปากเหม็นขี้
โคตรเหี้ยเลย
โอเคแปรงสีฟันลาย
เรื่องนี้ก็จะเล่าสั้นๆแล้วกันก็ก็ไปที่ห้องน้ำของฮ่องกงใช่ป่ะ เออ แล้วก็อุจจี้เสร็จก็ก็ไม่อยากใช้กระดาษเยอะ เพราะว่าก็รักโลกใช่ป่ะ ก็ก็เอามาเช็ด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 ใช่ป่ะ ก็ก็ทิ้งลงไปอันหนึ่ง แล้วก็หยิบอีกอันหนึ่งก็อุ๊ยหยิบไม่โดนสักทีเว้ย หยิบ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  แล้วก็อุ๊ยอะไรมันเหนียวเหนียววะ อุ๊ยอุจจี้ แบบ หยิบไม่โดนสักทีหยิบหยิบหยิบ เอ็ม เอ็ม เหรอวะ เอ็ม เอ็ม ละลายเหรอวะ
ดมไหม
ดม ไม่ไม่มันมันเหมือนช็อกโกแลตมากจนเรานึกว่ามันคือช็อกโกแลตอ่ะมันแบบ
เกือบเกือบไปแล้ว
อะไรอ่ะ
เกือบดูดไปแล้ว
คือทิชชู่อ่ะมันควรจะปลายมันหลุดออกมาตลอดใช่ป่ะแต่อันนั้นทิชชู่มันบางมากที่ฮ่องกงอ่ะแล้วมันก็เรียบเนียนไปแล้วมันหาไม่เจอมันก็อยู่อย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า เออ เออ
แล้วมันก็หมุนอยู่อย่างเงี้ย
เออมันก็บัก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 แล้วก็นี่อะไรอ่ะ อ๋อ โอเคอันนี้อุจจี้ลาย
โอเค มีแต่อุจี้ร้ายเหรอนี่ เออของเจอุจี้ดีก็คือเจอะไปโคราชใช่ไหมแล้วก็ไปกินหม่าล่าเออคือพี่บ้าบอกว่าเออเนี่ยหม่าล่าร้านเนี้ยอร่อยมากอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยแบบอ่ะไปกินกันแล้วตอนกินอ่ะก็คือเราสั่งแบบเป็นหมูชาบูอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
<laughs> นึกออกใช่ไหมคือความหมูมันก็จะแบบมีทั้งเนื้อและมีทั้งมันที่มันแบบเป็นเยื่อเป็นอะไรอย่างเงี้ยเออก็กินไปเยอะมากแล้วก็แบบอีกวันหนึ่งก็คือปวดอุจี้ก็เลยไปอุจี้ออกมาสิ่งที่เห็นนะมันคือมหัศจรรย์มากด้วยเกิดมาไม่เคยเห็นอุจจี้แบบนี้มาก่อนเลยเคยเห็นคนที่เขาถักเปียแล้วมันแบบเหมือนเป็นพวงพวงพวงปะมันเป็นแบบ
ไอ้ลูกชิ้นอีลูกชิ้นอีสานอะ
เออมันเหมือนไส้
ไส้กรอกอีสาน
มันเหมือนไส้กรอกอีสานแต่มันไม่ขาดจากกันนะคือมันเป็นแบบก้อนอย่างนี้แล้วเป็นเยื่อเป็นเออเป็นเยื่อเยื่อ
หอยจ้อหอยจ้อ
ไข่มุกไข่มุก
ใช่แล้วมันยาวแบบมากไม่ขาดออกจากกันแล้วสิ่งที่เจ๊ก้มลงไปดูเชี่ยไม่หลุดออกจากตูดกูด้วย
ไก่กระลอกเงี้ยเหรอ
ทำได้ไงวะ
อยากถ่ายรูปมามากเพราะว่าเกิดมาไม่เคยเห็นสิ่งนี้ในชีวิตมาก่อนเอาจริงๆมันน่ากลัวมากเว้ย
หรอ
ก็ตอนที่เรากินชาบูมันมีเยื่อใช่ไหมแล้วมันก็เหมือนแบบเป็นเยื่อ เยื่อ
จริงเหรอ
เยื่อเยื่อ
ก็คือลำไส้พันให้
ประมาณหกชั้นน่ะ
เฮ้ย
เออแย่แย่แย่หกชั้นแล้วเจ๊ก็เฮ้ยอะไรวะ สุดท้ายก็เลยต้องเอานิ้วถึงถึงถึง
อุบาทหนัก
คลิปเหี้ยอะไรเนี่ย
ชีวิตเรามันไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว คือพยายามเอาเอาให้มันออกแล้วแต่มันก็ไม่ออกแต่คุ้นๆว่าเหมือนแบบมีไปดึงกระดาษทิชชู่มาแล้วก็ดึงมันออก
อืมโอเค
อืมโอเค
ปอยมี
อ่ะโอเค
ของปอยเกิดที่เรื่องเกิดที่คณะคือปอยเป็นคนที่แบบเวลาไปอยู่ที่ไหนตอนบ่ายๆก็ต้องอุจจี้เวลาไปคณะตอนเที่ยงอะมันจะมาแล้วปอยก็ห้องน้ำมันจะมีห้องน้ำของอาจารย์ในห้องน้ำนิสิตใช่ไหมห้องน้ำอาจารย์มันสะอาดปอยก็จะชอบแอบไปเข้าห้องน้ำอาจารย์แต่ห้องห้องน้ำอาจารย์มันจะเป็นห้องน้ำเก่า
อ่า
เออแต่มันสะอาดกว่าเพราะไม่ค่อยมีใครใช้เออปอยก็เข้าไปแล้วก็ใช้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 จนเสร็จจังหวะที่กำลังจะลุกขึ้นมาโถมันเป็นโถเก่าเว้ยไอ้ตรงที่เรานั่งอ่ะมันไม่ใช่เป็นแบบโค้งนูนๆมันเป็นแบบแบนๆปอยก็ลุกขึ้นมาจังหวะที่ลุกขึ้นมาเหมือนมีตัวอะไรมากัดก้นปอยอ่ะ
เฮ้ยตัวอะไร
เออผมก็อุ้ยอะไรวะแล้วอาจารย์ข้างนอกก็มีอยู่นะอาจารย์เขาก็ตะโกนถามว่าเป็นไรหรือเปล่า
อ๋อ
บอกอ๋อเปล่าเปล่าครับเปล่าครับแล้วพอไปดูตรงโถอะโถมันมีเส้นอยู่เส้นหนึ่งเว้ย
อ๋อแตก
เออมันแตกแล้วมันหนีบตูดไป
เส้นบางๆที่พี่แอบมองเห็น
ก็เขาบอกแล้วว่าของอาจารย์
ประมาณนี้ประมาณนี้
โอเคโอเค
อันนี้ไม่ไม่ถึงอุจจี้แต่ว่าเป็นตดที่ฮ่องกงเหมือนกัน ที่เกิดที่ฮ่องกงเยอะมีโถฉี่สามอันมีผู้ชายคนหนึ่งยืนฉี่อยู่งี้ก็ไปฉี่ข้างๆมันก็ไปยืนฉี่ควักออกมาแล้วฉี่แล้วฉี่ไอ้นี่ฉี่อยู่ไอ้เปรตนี่เดินมาฉี่มีคนที่สามเดินมาฉี่ข้างๆก็ ปืน มีเสียงตดแล้วปกติเวลาได้ยินเสียงตดอ่ะเราก็ต้องนิ่งๆใช่ป่ะแบบว่าเออแบบแบบมารยาทอะไรเงี้ยเออปืดไอ้คนนี้หันมามองก็
อ่า
ไอ้สัตว์กูไม่ได้ตดนะนะ
อ่า
แม่กูอุตส่าห์มีมารยาท แล้วก็ ไม่ใช่
เป็นหนุ่มฮ่องกงเหรอคนเนี้ย
เออแล้วมันคุยไม่ได้อ่ะ
อ่า
จะไปก็ไม่ได้ฉี่ก็ยังไม่เสร็จเหตุการณ์มันเร็วมากเลยคิดภาพนี่ยืนอยู่แล้วก็เข้าไปแล้วไอ้นี่มาแล้วฉี่อยู่แล้วปืดทำไมไอ้เหี้ยนี่หันมาก็ ไอ้เหี้ยโดน ไอ้สัตว์ไม่ใช่กู
โอเค
โอเค
เป็นความโง่ตั้งแต่ตอนเด็กๆตอนประมาณแบบปสองมั้งปอยขี้แตกเออขี้แตกแต่กางเกงอะแล้วคือเหมือนเราก็ประสบการณ์ไม่เยอะเราก็ไม่รู้ว่าจังหวะไหนเราควรไปรีบไปขี้หรือจังหวะไหนเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ตดจังหวะที่ตดก็คือนั่งอยู่บนเก้าอี้สีฟ้าตดแพรดออกมาขี้ออกมาเลย <laughs> แล้วเสร็จปอยก็ชิบหายแล้วขี้แตกปอยก็เลยรีบวิ่งเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็ตรวจสภาพเราสมมติว่านี่คือปอยปอยก้มลงไปดูแล้วอุจี้อ่ะมันพาดมาตรงขาตรงนี้แล้วอ่ะคือมันพาดมันพาดมาตรงนี้แล้ว
พักพัก
มันเป็นก้อนหรือเป็น
มันเป็นก้อนแฉะๆแต่มันมาอยู่ตรงนี้แล้ว เสร็จตอนนั้นน่ะคือจำได้เลยว่าแบบในหัวนี่คือใช้ความคิดรวบรวมสติทั้งหมดตอนนั้นแปดขวบก็รวบรวมทั้งหมดแปดปีอะว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้าง เราจะแก้ปัญหามันยังไงได้บ้างแล้วก็อยู่ๆก็คิดวิธีถึงได้ที่ฉลาดที่สุดในตอนนั้นฝักบัวปอยก็หยิบฝักบัวมาปาด
เดี๋ยวนะ
ตอนนั้นอยู่ที่ไหนอะ
อะ
อยู่ที่ไหน
อยู่ที่บ้านบ้านซ่อมบ้านแรกอ่ะ
อ๋อคืออยู่บ้าน
อ้าวอยู่บ้านแล้วเหรอเราไม่บอกมา
แล้ว แล้วทำไมมันมัน
ไม่มันโตแล้วมันไม่ได้บอกแล้ว
โตแล้วไม่บอกแล้วก็เลยเอาฝักบัวที่คนอื่นไว้อาบน้ำ
เออ
ไปปาดขี้มึง
ก็เลยบอกไงว่ามันเป็นความโง
แล้วบอกว่ามึงโตแล้ว
ไม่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 แล้วแล้วเปิดน้ำได้ไหม
่ ไม่บอยยังไม่ได้เปิดบอยกะว่าปาดเสร็จเปิดแล้วมันจะหลุด
อ๋อแล้วมันจะล้างมันจะช้าล้าง
เออปาดเสร็จเปิดไม่หลุด
ใครอาบคนต่อไปว่าแปรงฟันได้เปล่า
แล้วแม่งแก้ปัญหาไม่ได้ก็เลยเรียกมาไอ้โง่
จริงเหรอ
ไม่ไม่รู้ด่าไอ้โง่แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาน่าจะโง่ คือไปด่าประมาณว่าโง่แล้วบอยแบบโคตรรู้สึกผิดเลยแล้วแล้วแล้ว
ฝักบัวลาย ฝักบัวลาย
ฝักบัวไม่ได้ลายหรอก เรื่องของอู เป็นเรื่องสุดท้ายไอ้อูอ่ะมันเป็นคนที่ท้องมันไม่ค่อยดีอยู่แล้วอ่ะตอนนั้นอยู่มหาลัยกันที่ เอ แบค ท้องไม่ค่อยดีก็เลยไปซื้อยาธาตุน้ำขาวมากินแล้ว
ท้องไม่ดีคือท้องเสียง่ายหรืออะไร
เออมันขี้แตกง่ายอ่ะเออแต่ว่ากอก็ไม่รู้ทำไมมันไปซื้อยาธาตุน้ำขาวนะเออมันไปซื้อยาธาตุน้ำขาวมากินขวดเล็กไอ้อูเนี่ยขึ้นชื่อมากเรื่องทุกก้าวที่ตัดสินใจเดินเนี่ยจะผิดเสมอ เออไอ้อูก็อ่ะซื้อยามาแก้ท้องเสียแก้อะไรไม่รู้มันอะเออซื้อแต่ซื้อมากินก็อ่านกับไอ้เฮียแชมป์อ๋อบริโภคหนึ่งหน่วย
หนึ่งหน่วยหนึ่งหน่วย
หนึ่งหน่วย
หนึ่งหน่วย
หนึ่งหน่วยหนึ่งหน่วยก็คือนี่ก็คือมึงเอาช้อนมาหนึ่งใช่ป่ะช้อนแบนๆอ่ะแล้วมึงเทลงไปในช้อนแล้วมึงก็กิน
อ่า
อันเนี้ยหนึ่งหน่วยอ่า
หนึ่งหน่วยหนึ่งหน่วยเฮียอู เออช่วงนี้กูท้องไม่ค่อยดี หนึ่งหน่วย หนึ่งหน่วยหมดขวด
อร่อยมั้ง
แดกเป็นนมเลย
ก็นึกภาพออกเลยว่าพี่อูแบบเออกูไม่รู้อ่ะ
แล้วก็ เอ้ามันช้อนเดียวเหรอ ไปเลยกลับหอเลย กลับหอหอมันก็จะต้องไปแชร์กับเพื่อนอีกคนนึงอยู่ใช่ป่ะไอ้เพื่อนคนนี้ก็เถือกอุจจี้ในห้องน้ำไอ้หูไปก็ เฮ้ยมึงออกออกมาก่อนดิ ออกมาก่อนออกมาก่อนกูไม่ไหวแล้วไอ้หูมันถอดกางเกงรอเหลือบ็อกเซอร์แล้วเออวัยรุ่นยุคก่อมันจะไม่ใส่กางเกงในกันมันจะใส่บ็อกเซอร์แล้วก็ใส่กางเกง
เออ
เออมันก็ถอดกางเกงนักศึกษาออกก็เหลือก็เหลือบ็อกเซอร์มันก็ ไอ้บิ๊กออกมาก่อนบิ๊กไม่ไหวแล้วไอ้บิ๊กหรือไอ้บ่วงนี่แหละเออน่าจะเหี้ยบ่วง เออไอ้บ่วงเพราะว่าไม่สนใจเหี้ยหูเลย ไอ้ไอ้นั่นก็แป๊บนึงรอแป๊บนึงไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วสุดท้ายปรัด หน้าหน้าห้องน้ำ
แต่
หน้าห้องน้ำ
ไม่ไหวแล้ว
ปรัดเลยแล้วนะแต่ความฮาของเรื่องนี้คือคือสุดท้ายมันก็เข้าไปใช่ป่ะแล้วก็แล้วก็ไอ้บ่วงก็เอ้ยเหี้ย อะไรเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ความฮาก็คือไอ้หูมันเอากางเกงบ็อกเซอร์มาดู มันทำไมมันไม่เลอะวะ มันไม่ทำไมมันไม่มีตรงไหนเลอะเลยวะ ก็คือมันไซส์มันไซส์ออกมามันแบบ นี่คือตูด นี่คือกางเกงใช่ป่ะไอ้นี่คือขากางเกงก็มันก็จะแบบย้วยย้วยใช่ป่ะและนี่คือขามันใช่ป่ะบรัด
มันใหญ่มันใหญ่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันมันไม่โดนอะไรเลยอ่ะมันมันไม่โดนในกางเกงบ็อกเซอร์มันเลยมันมันออกมาอย่างนี้ได้เลยนี่ก็เป็นความสามารถพิเศษของอู โอเคเรื่องนี้อูอูดีอูดี
อูดี อูดีเพราะว่าเป็นคนที่เก่งไม่มีใครทำอะไรแบบนี้ได้
อูจี้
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 อู อูจี้ดี
เออจี้ดี
โอเคประมาณนี้
ก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ตอนกินข้าวก็
ขอโทษด้วย
ขอโทษด้วยแต่เตือนแล้วว่าอย่าดู
ไม่ใช่แค่คนกินข้าวกูนั่งเล่าอยู่ กูยังอีเลย
โอเคก็ถ้าใครอยากให้เราเล่าเรื่องอะไรก็คอมเมนต์เข้ามานะคะแล้วก็ถ้าใครอยากดูอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาเหมือนกันส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถ
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ตรงนี้นะครับ
แชร์
ได้แชร์ได้แชร์ไอ้ม่วงเอามังกร ไอ้ม่วง
พี่น้องป .สี่ คิว แอนด์ เอ ถามตอบฉลองแสน sub คำถามนี้ถามมาเยอะมาก มี plan ทำ fan meeting ไหมคะไก่ทอดพี่น้องป .สี่ จะทำจริงไหม ตอนจับได้ลูกชั่วรู้สึกยังไง ถ้าเจอพี่น้องป .สี่ แล้วอยากขอถ่ายรูปควรแสดงท่าทางหรือควรพูดว่าอะไรดีคะ
ถ้าเจอเรานะครับให้น้องๆทำอย่างนี้นะครับ ใครไม่ถูกกูไม่ถ่าย
รู้สึกยังไงที่ได้หนึ่งแสน sub
มันเป็นตัวเลขที่เขาเห็นได้ว่าเขาพยายามทำงานเพื่อสิ่งนี้
ร้องไห้